กิน
เออ บอกว่าบ่ให้กิน บอกบ่ฟัง
บอกตกตาย
เออ บอกแล้วว่ามันจะตกตาย บอกบ่ฟัง นั่น บอกหยังบ่ฟัง แม่นบ่
บอกฟังกิน
บอกบ่ฟังเลย
บอกฟังกิน
ฮู้บ่
บ่
ฮะ
บ่ฮู้
บอกต้องฮู้
ฮู้บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ ฮู้บ่
บอกบ่ฮู้แล้วสิถืกแส
บ่ฮู้ แม่
จ๋า
บ่ฮู้
พ่อ
จ๋า
บอกฟังบ่
บอกฟังกิน
บอกฟังนั่นละ อย่ากิน
บอกฟังกิน บอกฟังกิน
กินบ่ได้
กินบ่ได้
อุดแล้วหรือบ่น่ะ แม่นเละหรือบ่
กิน อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย กินมาม่า อร่อยไหม ล้างมือยัง หืม ฮะหนู ล้างมือยังลูก อร่อยไหม ร้อนเพิ่งตื่นพี่น้อง ร้อนเหรอ เนี่ย อย่างนี้
แม่ว่ามีหน่อยหนึ่งหัวเราะ สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า
มาม่าเผ็ดครับ นี่ครับ กับแม่
มากินนำกันจ้า
คือบ่แกงแคบหมูใส่ครับ ต้มไข่ให้นี่อยู่
ครับ แคบหมูเหลือหน่อยหนึ่ง กินให้มันเบิด
กิน กิน
มาจ้าพี่น้องจ๋า มากินนำเพชรจ้า เพชรฟ้าวกินก่อน เพราะว่าตาหน่อยลาวสิไปหาหมอ เพชรเลยฟ้าวเฮ็ดให้ลาวกิน
เอาน้ำไป
อ๋อ พ่อนางไปนะ
พ่อเอาเอง
พ่อเอาอีก เขาก็ด่าแซ่บเว้ย
จักเฮ็ดให้ผัวกินหรือเฮ็ดให้เมียกินดอก
แซ่บ แซ่บปะ ชอบหมูหยองมันกรอบ ถือร่ม แล้วไปหาหมอพี่น้อง ไปกายภาพ ไปกายภาพบ่แม่นไปหาหมอหรอก
ไปกายภาพ
ร้อยแซ่บ
อร่อยแซ่บบอกป้าป้านานาได้ไหมลูก ป้าป้านานากินน้ำเนจ้า
สามมือบ่แม่ สามมือบ่นับ แม่ตาหันนะ
อังคารกับศุกร์
กินท้องทอด ยามมาสวยบ่ค่อยได้กินหรอกพี่น้องบ่ค่อยได้กิน เอาไว้หันก่อนเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็น
ต้มไข่ให้เนเน่มื้อเช้าเนเน่กินไข่ทอด มื้อสวยกินต้มมื้อแลงกินตุ๋น <laughs> เนาะนี่ โอเคบ่
ปีกว่าไหม
แซ่บเด้อค่ะ
เรื่องผัดไทย หมดแล้วบ่ปีกล้วย มันเรื่องผัดไทย
ครับ
มาม่าเผ็ดชอบเออ
ปีกล้วยแต่เมื่อวานอยู่แล้ว กินได้คือเก่า
มันอาจสีแหล่เนี่ย
แต่ว่าก็แซ่บ
ครับ แซ่บบ่ลูก ครับ ค่อยๆกินค่ะ อ้ำ ยอดมา โอเค
วะ มุดกัด
หมดการทุกสายค่ะ ที่ยังผัดไทย มาม่า มาม่าเกาหลีมาม่านิชิน พี่เล็กฝากมาให้
เละ
เส้นผมมาแบบ ปีก็ปีจะปีสีแหลก หลายมือแล้ว
สอง
ฮะ
สองมือนึง
สองมือ
กินได้อยู่ คันหามือยังกินบ่ได้
เออ
อร่อย
เละ
เงาเหรอ เจ้าคือเละอ่อนครับ ก็ไปเลยได้ไปกินมาแล้ว
มันอยู่โคนมันเนาะ อีป้าไปใส่คือว่าสิออกมาคือบ่ออกมาล่ะเนี่ย
ก็อยากกินผัดหมี่โคราชด้วย
ข้อยผัดเป็นก๋วยเตี๋ยวข้อยผัดบ่เป็น
เออ แต่ว่าเขาจะมีน้ำซอสได้ไหม
บ่
เขาจะมีน้ำซอสเนี่ย น้ำซอสเขาเจ้าไหม
อืม
มาตักให้นะ มือเยอะบ่ถึงเลยพี่น้อง
น้ำซอสมีโคราชบ่
มันเป็นผลิตภัณฑ์เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จรูปมาแล้วแหม
เจ้
แม่
แค่เฮามาผัดเอาซื่อๆ
แม่จ๋า
เขาซื้อใส่ได้อะ
แม่แม่จ๋า
ซื้อน้ำเพจ
เพจโคราชบ่
ผัดหมี่โคราชน่ะ
ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ
ต่อเฮ็ดไปแล้ว
ตอนนี้ อ๋อ
ผัดหมี่ชัยภูมิ
ไม่เอา
กระแซ่บคือเก่า
ผัดหมี่ชัยภูมิใส่พริกผง
ฮะ
ใส่พริกป่น
มีหยังชัยภูมิ
มีซื่อๆนี่เนาะ มีขาวนี่
เกลี้ยงแล้ว กินไข่บ่ บำรุง
โอ้เจ็บ
เจ็บหยัง
เจ็บจัง
เจ็บหยังล่ะ
เจ็บหยัง จะยัดเขาเลิก
ตื่นขึ้นมาเจ็บปวดแม่เจ็บปวดเพิ่น จักเจ็บปวดอิหยัง
เจ็บปวดท้อง
พ่อจับเท้า
หืม
พ่อจับเท้า
เจ็บเท้าหยัง
เท้าไม่จับแม่ เจ็บเท้าแม่